สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านกอกแก้ว ตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่งตังเจริญ บั้งที่สองซอแท็กเตอร์ บั้งที่สามพนาทรัพย์เบิกฟ้า บั้งที่สี่ลูกเจ้าพ่อเมืองแสน บั้งที่ห้าสอพรพิมล บั้งที่หกกอดก่อนเมฆ บั้งที่เจ็ดถ้ำยุ่น บั้งที่แปดฮ่อนหูกตาโต บั้งที่เก้าโกแก่ มันทุกเม็ด บั้งที่สิบนครเขืองใน บั้งที่สิบเอ็ดท้องภักดี บั้งที่สิบสองเพชรน้ำค้าง บั้งที่สิบสามนครเสาเหล่า บั้งที่สิบสี่กะลอกน้อย บั้งที่สิบห้าเจนจิลา บั้งที่สิบหกคู่แฝด บั้งที่สิบเจ็ดภูมินรินทร์สิงห์ฟังทรายนะครับผม กลับไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า บวกอายไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับ งานประเพณีฝีทุกที่ยืนนะครับผม ลุงหลอดกสิไปนะครับ มื้ออื่นเราเจอกันนะครับ ส่วนติ๊กแดงๆนี่โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับ เอารอลุ้นรอเชียร์กันครับ เป็นความชอบส่วนตัวครับ ชอบก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวสำหรับลุงหลอดนะครับบ่ได้ฮู้จักกับบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ